สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานการศึกษาการดูดซับของแผ่นไฮโดรเจลเพื่อพัฒนาไปใช้ปิดแผลผู้ป่วยเบาหวานค่ะ ดิฉันนางสาวนลีจันหยงค่ะ
ดิฉันนางสาวพัฒนันกิจสวัสดิ์ค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยปทุมธานีค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับที่มาและความสำคัญนะคะ เนื่องจากผู้ป่วยเบาหวานเกือบทุกรายนะคะ จะพบปัญหาบาดแผลเรื้อรังค่ะ โดยสาเหตุนะคะมาจากระดับน้ำตาลในเลือดสูงค่ะ ส่งผลให้แผลเนี่ยหายได้ช้าค่ะ ทางคณะผู้จัดทำนะคะ จึงสนใจที่จะทำแผ่นปิดแผลไฮโดรเจลค่ะ โดย ไฮโดรเจลนะคะ จะมีคุณสมบัติพิเศษค่ะ คือมีโครงร่างเป็นตาข่ายทำให้สามารถดูดซับสารที่เป็นของเหลวได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะเราก็จะมีการประยุกต์นำไปใช้กับสารสกัดใบบัวบกค่ะ เนื่องจากสารสกัดใบบัวบกนะคะ มีความสามารถในการช่วยลดอาการอักเสบของบาดแผลได้ค่ะ รวมถึงเรานะคะ จะมีการใช้แผ่นเจลาตินนะคะ แทนการใช้เทปค่ะ เพื่อทำให้สามารถทำความสะอาดบริเวณบาดแผลได้ดียิ่งขึ้นค่ะ สำหรับปัญหางานวิจัยนะคะ ข้อแรก อัตราส่วนระหว่างสารละลาย CMC กับเจลาตินควรเป็นอย่างไร ถึงจะเหมาะสมต่อการดูดซับสารคล้ายของเหลวจากบาดแผล 2. การติดผิวของไฮโดรเจลทำงานร่วมกับเจลาตินควรเป็นอย่างไรถึงจะเหมาะสมค่ะ สำหรับสมมติฐานนะคะ ข้อแรกไฮโดรเจลสามารถดูดซับของเหลวบริเวณบาดแผล และทำให้แผลแห้งได้เร็ว 2. การใช้เจลาตินเป็นวัสดุติดผิว สามารถทำความสะอาดได้โดยง่ายโดยใช้น้ำเปล่าค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อทดสอบประสิทธิภาพของแผ่นไฮโดรเจลในการดูดซับสารคล้ายของเหลวจากบาดแผล 2. เพื่อทดสอบความสามารถในการติดผิว การทำงานร่วมกันระหว่างไฮโดรเจลและเจลาติน สำหรับขอบเขตงานวิจัยนะคะ ด้านการทดสอบประสิทธิภาพของแผ่นไฮโดรเจล ตัวแปรอิสระนะคะ ได้แก่อัตราส่วนระหว่างสารละลาย CMC กับเจลาติน ตัวแปรตามค่ะคือความสามารถในการดูดซับสารคล้ายของเหลวจากบาดแผล และตัวแปรควบคุมนะคะ คือชนิดของเจลาติน ชนิดของ CMC ความเข้มข้นของของเหลวค่ะ ในด้านของการทดสอบความสามารถในการติดผิวระหว่างไฮโดรเจลและเจลาตินนะคะ ตัวแปรอิสระ ได้แก่อัตราส่วนระหว่างสารละลาย CMC กับเจลาติน ตัวแปรตามนะคะ คือระยะเวลาในการติดผิว ตัวแปรควบคุมนะคะ ก็คือชนิดของเจลาติน ชนิดของ CMC พื้นผิวที่ใช้ในการทดสอบค่ะ สำหรับอุปกรณ์และสารเคมีที่สำคัญนะคะ 1. ตู้อบลมร้อน 2. สาร CMC 3. กรดบอริก 4. น้ำเชื่อม 5. เจลาติน และสุดท้ายคือหนังหมูสดค่ะ
ต่อมาเป็นวิธีการดำเนินงานนะคะ ขั้นแรกจะเป็นขั้นตอนการเตรียมไฮโดรเจลค่ะ โดยการเราจะเตรียมสารละลาย CMC ความเข้มข้น 2% weight by volume นะคะ จากนั้นเตรียมสารละลายไฮโดรเจลโดยการนำผงเจลาตินผสมกับสารละลาย CMC 100 มิลลิลิตรในอัตราส่วน 0% 20% 40% 60% และ 80% โดยมวลต่อปริมาตรตามลำดับค่ะ จากนั้นนำเข้าเครื่องกวนจนกระทั่งสารละลายมีความเป็นเนื้อเดียวกัน เติมสารเชื่อมขวางที่เป็นกรดบอริก 0.8 โมลาร์ปริมาตร 6 มิลลิลิตร กวนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน เติมสารสกัดจากใบบัวบกลงไปปริมาตร 4 มิลลิลิตร กวนให้เข้ากัน เทใส่แม่พิมพ์สูง 1 มิลลิเมตร นำไปอบที่ตู้อบอุณหภูมิ 160 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 2 ชั่วโมงหรือจนกว่าจะแห้งค่ะ การเตรียมแผ่นเจลาตินนะคะ เราจะทำการเตรียมแผ่นเจลาตินโดยการใช้เจลาตินกับน้ำในอัตราส่วน 1:3 เทใส่แม่พิมพ์แล้วนำไปอบในตู้อบลมร้อนที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียส จนกว่าจะแห้งค่ะ วิธีการทดสอบการดูดซับสารคล้ายของเหลวนะคะ สารคล้ายของเหลวในที่นี้จะใช้เป็นน้ำเชื่อมค่ะ โดยการเราจะชั่งน้ำหนักแห้งของแผ่นเจลาติน จากนั้นนำแผ่นเจลาตินไปแช่ในน้ำเชื่อมเป็นเวลา 3 นาทีนำมาชั่งน้ำหนักเปียกและเข้าสูตรคิดหาเปอร์เซ็นต์การดูดซับค่ะ ในการทดสอบการติดผิวของแผ่นเจลาตินนะคะ เราจะนำแผ่นไฮโดรเจลแปะบนหนังหมูสด และปิดทับด้วยแผ่นเจลาตินค่ะ จากนั้นนำหนังหมูสดมาวางตั้งฉากกับพื้นและวางในแนวระดับขนานกับพื้นค่ะ จับเวลา ต่อมาจะเป็นการทดสอบการติดผิวขณะผิวเปียกเหงื่อนะคะ จะทำการนำแผ่นเจลาตินแปะบนหนังหมูสด และนำไปเปิดให้น้ำไหลผ่านจับเวลาค่ะ ต่อมาเป็นตารางการแสดงผลการทดสอบการดูดซับสารคล้ายของเหลวค่ะ อัตราส่วนเจลาตินผสมกับสารละลาย CMC ที่ 0% จะมีร้อยละการดูดซับอยู่ที่ 32.95% 20% จะมีร้อยละการดูดซับของเหลวอยู่ที่ 31.19% 40% จะมีร้อยละการดูดซับของเหลวอยู่ที่ 37.97% 60% จะมีร้อยละการดูดซับของเหลวอยู่ที่ 25.75% และ 80% จะมีร้อยละการดูดซับของเหลวอยู่ที่ 16.48% ค่ะ ต่อมาเป็นตารางบันทึกผลการทดสอบการติดผิวค่ะ ตารางแรกจะเป็นของเจลาตินนะคะ การวางในแนวตั้งฉากจะมีเวลาเฉลี่ยอยู่ที่ 45.09 นาที การวางคว่ำขนานกับพื้นจะมีเวลาเฉลี่ยอยู่ที่ 30.07 นาที และการทดสอบการเกาะผิวขณะเปียกอยู่ที่ 12.27 นาทีค่ะ ต่อมาเป็นตารางของแผ่นปิดแผลปกติค่ะ ในที่นี้จะใช้เป็นแผ่นปิดแผลชนิดไม่กันน้ำค่ะ การวางตั้งฉากอยู่ที่ 440 นาที การวางคว่ำขนานกับพื้นเฉลี่ยอยู่ที่ 1,440 นาที การทดสอบการเกาะผิวขณะเปียกอยู่ที่ 35.25 นาทีค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ จากการทดสอบการดูดซับสารคล้ายของเหลวพบว่าแผ่นไฮโดรเจลที่มีอัตราส่วนผงเจลาตินละลายผสมกับ CMC 80% สามารถคงรูปได้ดีที่สุด และ 40% สามารถดูดซับได้ดีที่สุด จึงสรุปได้ว่าอัตราส่วนผงเจลาตินผสมกับสารละลาย CMC 40% มีลักษณะเหมาะสมกับการเป็นแผ่นปิดแผลมากที่สุดค่ะ และจากการทดสอบการติดผิวของแผ่นเจลาตินพบว่ามีระยะเวลาการติดผิวน้อยกว่าแผ่นปิดแผลแบบปกติค่ะ ขอบคุณค่ะ